นางปูติปูชิกา หญิงผู้ระลึกชาติได้ มุ่งมั่นทำความดีเพื่อไปอยู่กับสามีเทพบุตร มาลาภาลีเทพบุตร นำหมู่ธิดา 1,000 นาง ออกจากเทพวิมาน ไปเที่ยวเล่นในสวน น่าลื่นลมในเขตของตน เมื่อถึงแล้ว เทพธิดาจำนวน500 นาง ปีนขึ้นต้นไม้เก็บดอกไม้งาม มีกลิ่นหอมโปรยลงมา เขย่ากิ่งให้ดอกไม้ ร่วงหล่นบ้าง และมีเทพธิดาอีก500 นาง รออยู่ที่ภาคพื้น คอยเก็บเกี่ยวดอกไม้ แล้วนำมาประดับตกแต่ง ให้เทพบุตรบ้าง ประดับตนเองบ้าง ในหมู่เทพธิดาที่อยู่บนต้นไม้นั้น มีเทพธิดาองค์หนึ่ง จุติ คือตายในระหว่างกำลังเอื้อม เก็บดอกไม้อยู่นั้น ร่างกายทิพย์ได้หายวับดุจดวงประทีปดับไป นางถือปฏิสนธิ เกิดในครรภ์มนุษย์ตระกูลหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี เมื่อมารดาคลอดแล้ว ทารกเพศหญิงระลึกชาติได้ รู้ว่า เราเคยเป็นเทพธิดา เป็นภรรยาของมาลาภาลีเทพบุตร เราตายมาจากสวรรค์ เราอยากกลับไป อยู่ร่วมกับสามีของเรา เด็กหญิงเจริญวัยขึ้นตามลำดับ เป็นผู้ที่ใฝ่ในบุญกุศล นางคิดว่า เราจะต้องสั่งสมบุญ มีแต่บุญเท่านั้น ที่จะทำให้เราได้ไปอยู่กับสามี ผู้ทรงศักดิ์ แต่นั้นมา เมื่อเธอทำบุญแล้ว เธอจะตั้งความปรารถนาให้บุญนั้น เป็นปัจจัย ให้ได้เกิดในเทพวิมานของสามีเสมอ ครั้นนางอายุ16 ปี ก็แต่งงานไปอยู่กับครอบครัวสามี นางยังมั่นคงในรัก ต่ออดีตสามีเทพบุตร จึงมุ่งมั่นบำเพ็ญทานต่างๆ เช่น ถวายสลากภัต อาหารถวายแก่ภิกษุ ผู้จับสลากชื่อของนางได้ ปักขิกภัต ถวายอาหารทุกๆ7 วัน และวสาวาสิกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษา เป็นต้น ทุกครั้งที่นางถวายแล้ว ก็จะกล่าวอธิษฐานว่า ขอส่วนแห่งบุญนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้เกิดอยู่ร่วมกับอดีตสามีเถิด กาลเวลาผ่านไป นางมีบุตร4 คน เจริญวัยแตกต่างกันโดยลำดับ กิจประจำ คือเลี้ยงดูบุตร ถึงกระนั้นในแต่ละวัน นางก็ยังสละเวลา เข้าไปช่วยในพระวิหารเชตวัน ทำกิจคือกวาดถูโรงฉัน ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ และปูลาดอาสนะถวายภิกษุทั้งหลาย หลังทำกิจการงานกุศลแล้ว นางจะกล่าวคำอธิษฐาน ขอให้ได้เกิดอยู่ร่วมกับสามีทุกครั้ง จนภิกษุทั้งหลาย ตั้งชื่อให้เธอว่า ปฏิปูชิกา หญิงผู้บูชาสามี กุศลกิจต่างๆ ที่นางขวนขวายเพื่อภิกษุทั้งหลายนั้น ทำให้นาง เป็นที่รู้จักของหมู่พุทธบริษัททั่วไป บางคนก็ไหว้วาน ฝากให้ช่วยถวายภัตแบบต่างๆ แก่ภิกษุ เช่น แม่จงช่วยถวายสลากภัต ให้แก่ภิกษุสงฆ์ทีเถิด นางจะมีใจยินดีที่ได้ทำบุญ เพราะนั่น เป็นหลักความประพฤติที่เธอมั่นใจว่า บุญจะช่วยให้ได้เกิด อยู่ร่วมกับมาลาภาลีเทพบุตรอีก ส่วนกิจในความเป็นมารดา นางก็ยังประพฤติอยู่ ไม่บกพร่องแต่ประการใด เช้าวันนั้น นางปฏิปูชิกาถวายทาน ทำกิจในโรงฉันเหมือนเช่นเคย ฟังธรรมแล้ว กลับบ้านปฏิบัติสามีและลูกๆ เย็นวันนั้น นางผู้มีความรักมั่น ได้ถึงแก่กรรมด้วยโรค ที่เกิดฉับพลัน ตายแล้วเกิดเป็นเทพธิดา ในสำนักของมาลาภาลีเทพบุตร อดีตสามี ด้วยกำลังบุญ สมกับที่ได้อธิษฐานไว้ตลอดมา ธรรมดาของสัตว์ที่อุบัติเป็นเทวดา เกิดแล้วโตทันที เรียกว่าโอปาติกาสัตว์ เกิดแล้วโตเหมือนเป็นมนุษย์ อายุได้ 15-16 ปีทันที ขณะนั้น เหล่าเทพธิดาประมาณ 1,000 กำลังห้อมล้อมตกแต่งดอกไม้ ให้มาลาภาลีเทพบุตรอยู่ เมื่อนางเดินเข้ามา เทพบุตรจึงถามว่า เธอหายหน้าไปอยู่ที่ไหนมา เราเห็นเธอตอนเช้าแล้ว ก็ไม่เห็นอีก เทพธิดาจึงตอบว่า ฉันจุติจ้านาย เทพบุตรถามว่า เธอพูดว่าอะไรนะ พูดอีกทีสิ เทพธิดาตอบว่า ดิฉันพูดว่า ดิฉันตาย ขณะอยู่บนต้นไม้ เทพบุตรจึงถามว่า แล้วเธอไปเกิดเป็นอะไรที่ไหน เทพธิดาตอบว่า ดิฉันเกิดเป็นมนุษย์เพศหญิง เทพบุตรถามว่า เธอเป็นมนุษย์อยู่นานเท่าไหร่ เทพธิดาจึงตอบว่า ดิฉันอยู่ในครรภ์มารดานานเกือบ10 เดือน เมื่อคลอดแล้ว เจริญเติบโตมีอายุ16 ปี ก็แต่งงานอยู่กับสามี มีบุตรด้วยกัน4 คน ตลอดเวลาที่อยู่ในโลกมนุษย์นั้น ดิฉันหมั่นบำเพ็ญบุญกุศลต่างๆ แล้วตั้งจิตปรารถนา ให้บุญช่วยได้มาเกิด อยู่ร่วมกับนายอีก เทพบุตรถามว่า แล้วพวกมนุษย์มีอายุประมาณเท่าไหร่ เทพธิดาตอบว่า ประมาณ100 ปีจ้านาย เทพบุตรจึงถามว่า พวกมนุษย์มีอายุน้อยมาก พวกเขารีบบำเพ็ญบุญกันมากไหม หรือว่า มัวหลับไหลอยู่ในความประมาท เทพบุตรจึงกล่าวว่า พวกมนุษย์มีอายุน้อยนัก แทนที่พวกเขาจะรีบสะสมบุญ พวกเขากลับประมาทกันอยู่ เป็นเนืองนิด ทำเหมือนอย่างว่า พวกเขามีอายุยืนเป็นอสงไขยมาก เกิดแล้วจะไม่แก่ไม่ตายกัน เทพบุตรฟังแล้วสลดสังเวช ลำพึงว่า พวกมนุษย์มีอายุแค่ประมาณ100 ปี ก็ยังประมาท เหมือนชอบนอนหลับ เมื่อไหร่หนอ พวกเขาจะพ้นจากความทุกข์กันได้ ท่านว่า100 ปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดา ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นนี้มีอายุ 1,000 ปีทิพย์ ก็เท่ากับอายุของมนุษย์ ประมาณ3 โกฏิ 6 ล้านปี เช้าวันรุ่งขึ้น พวกภิกษุกลับจากบิณฑบาต เข้ามาในโรงฉันแล้ว พบว่า ยังไม่มีการจัดโรงฉัน น้ำดื่มก็ยังไม่มี อาสนะก็ยังไม่ได้จัดวาง เหมือนเช่นทุกๆวัน ต่างก็สงสัยกันว่า อุบาสิกาปูติปูชิกา ไปไหนหนอ ทำไมวันนี้ยังไม่มาจัดโรงฉัน เมื่อมีอุบาสกเข้ามาถวายทาน พวกท่านจึงสอบถาม อุบาสกจึงตอบว่า ท่านผู้เจริญ จะไม่ได้เห็นนางอีกแล้ว นางปฏิปูชิกาเสียชีวิตแล้ว เมื่อเย็นวานนี้ขอรับ ภิกษุทั้งหลายรับทราบแล้ว ต่างนึกถึงอุปการะที่นางได้ทำให้ ภิกษุปุถุชน กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มีน้ำตาไหลออกมา ส่วนภิกษุผู้เป็นอรหันต์เกิดธรรมสังเวช ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว เหล่าภิกษุทั้งหลายนั้น ได้เข้าเฝ้ากราบทูลแด่พระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสิกาชื่อปฏิปูชิกา ที่ชอบทำบุญต่างๆ ทำแล้วชอบกล่าวคำปรารถนา ขอให้ได้เกิดอยู่กับสามี บัดนี้ นางเสียชีวิตแล้ว นางเกิดที่ไหนหรือ พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า นางเกิดในสำนักของสามี สมความปรารถนาแล้ว พวกภิกษุทูลว่า ในบ้านสามีของนาง ไม่มีใครจะตั้งครรภ์เลย พระเจ้าข้า ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สามีที่นางต้องการจะอยู่ร่วมด้วยนั้น ไม่ใช่สามีที่เป็นมนุษย์ แต่เป็นมาลาภาลีเทพบุตรอยู่ในภพดาวดึงส์นางตายจากเทพธิดา ขณะที่เก็บดอกไม้ เพื่อประดับให้สามี บัดนี้ นางกลับไปอยู่ร่วมในเทพวิมานกับสามีแล้ว ภิกษุทั้งหลายรำพึงว่า น่าสังเวชใจ ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยมาก เช้าวันวาน นางยังมาอุปถากพวกเราอยู่เลย ตกเย็น ก็ตายเสียด้วยโรค พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เป็นอย่างนั้น ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยนัก มัจจุ คือความตาย ย่อมพรากจากสัตว์ ที่ยังไม่อิ่มในวัตถุกาม และกิเลสกาม ไปอยู่ใต้อำนาจแล้ว แล้วตรัสพระคาถาว่า มัจจุคือความตาย ย่อมทำคน ที่มีจิตใจติดข้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆผู้มัวแต่เลือกเก็บดอกไม้อยู่ ผู้ไม่อิ่มในกามทั้งหลาย มุ่งแสวงหาให้ได้มา ให้ตกอยู่ในอำนาจ มโนบุพพังขมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปสันเนนะ ภาสติวากโรติวา ตะโตนังสุขมเนวติ ฉายาวะอนาปายินี ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ ถ้าบุคคลใดมีใจดี ก็จะพูดดี หรือทำดีตามไปด้วย เพราะความดีนั้น สุขย่อมติดตามไป เหมือนเงาติดตามตัวไป ฉะนั้น